ผมว่ายังไงก็ safe กว่าปีนไปทีนึงแล้วแถวแรกออกที่อะไรก็ได้มา อะไรก็ได้ดิ หนึ่งพันเพื่อนได้ข้ามแล้ว ไม่ได้เล่นไม้ยี่สิบเว้ย
สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะฮะกลับมาเจอกันอีกครั้งกับ channel ป่าผ้าปั่นเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กำลังใจกันด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเทคนิคดีๆสูตรดีๆกันที่นี่ทุกวันกับเกมสาวถ้ำนั้นเพื่อนนะวันนี้มากับทุนหนึ่งร้อย ห้าสิบมาดูกันเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบไปเลยไม่ได้เล่นแบบ ทุนร้อยมาสักพักแต่ว่าจริงๆก็ใกล้เคียงนะแต่ว่า ไม่ถึงร้อยดีนั้นเพื่อนวันนี้ลองดูกันหน่อยใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่มกิจกรรม Telegram เซียนพร้อมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ปักหมุดไว้ให้ด้านล่างด้วยและหน้าทองออกสวยๆอืม คมๆไปดิเออ อือโอ้ อือ อ่ะเดี๋ยววองไปเรื่อยก่อนแล้วกันนะเพื่อนนะกับไม้ สี่บาทนั้นเพื่อนนะ หนึ่งร้อยห้าสิบวันนี้ จะดีแค่ไหนจะเป็นยังไง ในช่วงเวลาแบบนี้นั้นเพื่อนมาลองติดตามกันใครที่ไม่รู้ว่า สาวถ้ำควรจะเล่นยังไงสำหรับผมนะ อันนี้ที่แนะนำเลยก็คือประมาณนี้แหละกับการไล่ไม้ ค่อยๆไล่ขึ้นไปนั้นเพื่อนนะ ไล่ไปเลยชิวๆสบายๆไม่ต้องเครียด เออ ค่อยไปเครียดทีเดียวตอนมันหมดตอนนี้มันยังไม่หมดก็เล่นไปก่อนค่อยๆเล่นค่อยๆไล่ไปนั้นเพื่อนนะ เดี๋ยวมารอดูกันว่าวันนี้ผลจะเป็นยังไง อือกับสาวถ้ำสวัสดีวันจันทร์วันนี้มาแต่เช้าเพื่อน อุ้ยอาจจะเนิบๆนิดนึงเพราะว่าวันนี้ จริงๆมันก็สายแล้วสำหรับคนอื่นแต่จริงๆมันก็ยังเป็นเช้าสำหรับผมคลิปนี้ เล่นตอนเก้าโมงนั้นเพื่อนนะ เออบอกกันเลยไม่หมกเม็ดละสวยหน้าทอง อือยังไม่เจอตัวแบบเด็ดๆนั่นเพื่อนนะคอมโบก็ไม่เท่าไหร่ ถือว่าวันนี้ เกมอยู่ในรูปแบบประมาณว่า กลางๆ กลางๆถึงล่างไปเลยนะเพื่อนนะ อืออือ สวย สวยงาม อุ้ย วายแบบดี ขึ้นสองร้อยไปทีหนึ่งแล้วก็ แช่อยู่ แช่อยู่นี่ยาวเลยนะไม่ไม่ไม่ขึ้นไปเลยอะ ไม่ได้ปะ โอ้ เศร้าจริงเศร้าจัง อือหือ อือหือ อืม ลุ้นกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะเพื่อนนะฝากกันอีกทีหนึ่งกลุ่มกิจกรรม Telegram เซ็นพร้อมแล้ว โอ้ยพอกูขายของนิดนึงนี่เนาะ ห้าช่องมา วายแบบนี้ โอ้โหช่องเพิ่มเยอะเลยเพื่อนไม่แน่มีโอกาส มีโอกาส มีโอกาสนับช่องไม่ทันด้วย อืมอืมเอาสวย โอ้ย แล้วมาแบบนี้ห้าตัวสิบสองครั้งเพื่อน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเว้ย อือหือของดีจัด นี่แหละจุดเริ่มต้น นี่แหละจุดเริ่มต้น เล็กๆก็มา ขอให้มา นี่อย่างสวยร้อยกว่า โอ้โหคิว ออกต่อรออะไรล่ะ อือหือ อือหือ ข้ามกันยาว วันนี้ข้ามกันยาวดูทรง โอ้ยังเหลือตั้งสิบครั้งเพื่อนกับคูณสิบ ดอกแรกมาแล้วกับ อือหือ ปล่อยไหลยาวๆไป ไหลไปก่อน โอ้โห สุดจัดจริง super mega win นั้นเพื่อนนะวันนี้สองหนึ่งสี่ มาแล้ว แล้วยังไง โอ้โห โอ้โห ตำแหน่งเดิมเป๊ะๆอืมแต่มีมาตลอดนะ มีมาตลอด ไปอย่างไปทีนึง อือหือ เฮ้ย ไม่เป็นเงี้ย ไม่เป็นเงี้ย เอ้ย โอ้ทีแรกกะว่าจะได้ ข้ามไปไม้ยี่สิบเลยนะ แม่งหลังๆเสือกแผ่วแผ่วปลายซะงั้น สองสองสองจัดไปเลขสวยๆนั้นเพื่อนนะ เออ ไม้สี่บาท เดี๋ยวขยับไปที่แปดก่อนแล้วกัน ค่อยๆไล่ตามสเต็ปไม่ต้องรีบนะเพื่อนนะ ถ้ารีบข้ามไปก็ จริงๆมันก็เท่านั้นแหละ ผมว่ามันยิ่งแต่ทำให้เราเสียเร็วขึ้นด้วย ถ้าเราพอมีเวลา เราก็ทำอะไรได้มากขึ้นถูกไหม เออ สวย เอมา เอาเคมาสวย ขอ เอ ดิ อืม เอ ยังไม่มาอีก สวยงาม เจแจมแจม ปะโถเอ้ย อือหือ สวยงามอีกทีหนึ่ง อือหือ เอาเรื่อง เอาเรื่องไปที เอาสวยเข้าอีกแล้ว โอ้ย บ้าบอผมบอกแล้วว่าถ้าครั้งแรกมันติดอ่ะ เดี๋ยวมันก็มาอีกเรื่อย แต่มันจะสวยไหมแค่นั้นเอง สวยงาม เปิดหัว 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 เฮ้ยสิบ โอ้ยขาดนิดเดียว แค่สิบอ่ะเพื่อนๆ ได้อยู่นะช็อตละร้อยอยู่นะก็ถือว่าโอเคนะช็อตละร้อยเนี่ย นี่ก็ได้ขึ้นมายี่สิบละ เอาถ้าแน่เอาให้มันข้ามไปไม้หรอกไอ้ไม้อะไรนะไม้สี่สิบเลย วิธีการไล่เหมือนเดิมนั้นเพื่อนนะไม่ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงเพราะว่า เราก็ต้อง save เล่นแบบ play safe อะเพื่อนต้อง save ตัวเองนิดนึง ถ้าขืนเราด่วนเกินไปนี่ มัน บางทีมันอาจจะขึ้นเร็วอะถ้าดวงดีนะ แต่ถ้า เล่นแบบเนิบๆเรื่อยๆอะ ผมว่ายังไงก็ safe กว่าเปงไปทีหนึ่งแล้วแถวแรกออกที่อะไรก็ได้มา อะไรก็ได้ดี หนึ่งพันเพื่อนได้ข้ามแล้วไม่ได้เล่นไม้ยี่สิบเว้ย อุ้ยเอาเรื่อง ของดีจริงๆนั้นเพื่อนนะ ซุปเข้าแล้ว วันนี้มีแต่ซุปนะพุ่งจริง จัดไปแจ่มๆ ของดีไม่ต้องพูดเยอะนะเพื่อนนะปล่อยไหลยาวนิดนึงโชว์นี่เจ็ดเจ็ดห้าไปเพื่อนหนึ่งครั้งสุดท้ายมา อือหือ เช้าเช้ามันดีอย่างนี้นี่เองนะเพื่อนนะหนึ่งหนึ่งเก้าสองรอบนี้ นะ เดี๋ยวเพิ่มกันอีกนิดนึงเล่นกันอีกนิดนึงวันนี้ไม่เอาเยอะหรอก ทุนมาขนาดนี้แล้วก็ต้องแบบ สักหน่อยไปสัก สักสามพันสักสองสามพันไป ก็ยังดีเนาะอุ้ย อืมถ้าเป็นดอกเดียวกันนะ แจ่มเลยเอาแบบแถวแรกออกอะไรก็ได้อ่ะอืม โอ้โห เงียบเชียบและเงียบฉี่ โอ้ย เออสิบมา ไม่มาอีกเออ อือหือเอ้า จำเลย นี่แหละรอบสุดท้ายแล้วแหละเพื่อนนะเอ้ยวันนี้ชิลอ่ะวันนี้เล่นแบบ ค่อยๆไปอ่ะค่อยๆไปจริงๆอ่ะหรือเป็นเพราะอากาศ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่านี่ผมค่อยๆไปแล้วกันผมไม่รีบปิ้งไปทีนึง ม่วงออกต่อ เอ้ยแจ่มว่ะ ถ้าแบบนี้ สามพัน ก็อยู่ไม่ไกลแล้วแหละถ้า สองพันหกร้อย มาขนาดนี้นะ เออ เหลืออีกตั้งแปดทีมเพื่อน ฝากกันอีกทีนึงกับกลุ่มกิจกรรม Telegram เซียนพร้อมนะ กลุ่มที่ทำกิจกรรมกันแบบ เรียกว่าตลอดทั้งวันเลยดีกว่านะ มีทุกช่วงทุกเวลา นะ ออกแอดคนเดียวก็วันละ สามสี่ รอบแล้ว แล้วมีหลายคนด้วยเออ เปลี่ยนไปที อืมขอแจ่มๆก็ไม่ได้ สามพันหกร้อย แล้วอ่ะอีกนิดเดียวอ่ะ สวยงามสวยงามบิ๊กวินมา โอเคมาอีกทีนึงมา เปียงไปทีนึง ผมอยากรู้จริงว่าดอกสุดท้ายจะได้ไหม สี่พันแล้วเนี่ย โอเคไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกัน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กำลังใจกันด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง วันนี้ขอบคุณทุกท่านและสวัสดีครับ